อ๋อมันเศษใช่ไหม
อืม
ดึงออกทำไมอ่ะ
มันไม่แน่นเว้ย
ประกอบก็ไม่ประกอบจะดึงออกมาอีก
ประกอบเนี่ยจะสั่งชุดไฟแล้วลงแล้ว
โอ้เป็นผมผมเล่นเครื่องแล้ว
ผมอยากใส่มอเตอร์เอาไว้แข่งกับดีแคทลอน
เรียบเรียบอ่ะเรียบเรียบ
เฮ้ย
เออ
ชุดไฟผมมีนะอ้าวโห
คุณเอาไปใส่ดีแคทลอนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณก็รู้ผมไม่ใช่เล่นของไฟฟ้าหรอก ผมเล่นเครื่องยนต์ เป็นไง ขิงขิงขิง
เดี๋ยวมาแข่งกันดีกว่าไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะวะ
ไม่เอา
ที่หน้าวัดว่ะ
ไม่ที่วันนี้ผมมาถ่ายคลิปเนี่ย
กับ
ผมไม่ได้วัดอะไรสปอตตรงสปอตเตอร์อะไรหรอก ผมอะมาทวงลำเว้ย
ลำอะไรของคุณวาเลียนเนี่ยนะ
ไม่ใช่
เอามาเชียว
อเวนติ
อ๋อ
คุณเอาผมไปสองเดือนแล้วนะ
ยังอยู่ครับ
เฮ้ยเขางานเขาเพิ่งเสร็จเขาเพิ่งเคลียร์งานออก
นี่งานผมกำลังเคลียร์งานอยู่งานวันจันทร์นี้ส่งแล้ว
โอ้โหคุณไอ้คุณอ้างไอ้ลำเหลืองเนี่ยผมว่าไม่ไม่มีเจ้าของหรอก คุณเอาไว้ผัดงานอ่ะ
เอาไปเลื่อนอ่ะ
เออ ผมว่าแม่งไม่มีเจ้าของ ถ้าผมเป็นคนสั่งคุณนะ ผมไม่เอาแล้ว ผมเปลี่ยนเจ้าไปแล้ว ลำอเวนติผมอ่ะ
ยังอยู่เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้
เอากลับไปเลยไหมถามเลย
เดี๋ยว
เอากลับไปเลยไหม
คือลำอเวนตินี่ต้องบอกก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปเอา
อายุยาว
กลับไปเลยไหม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาลำอเวนติเนี่ย เราไปดูฝรั่งมา แล้วผมก็จันอ้นเนี่ยก็เลยเอามาให้รีด MonoKote ตอนนี้กี่เดือนแล้วฮะ
ประมาณสองเดือน
<laughs> ผมไม่เท่าไหร่ผมรีดทับเลย ของผมสีเขียว สีเขียวตัดอะไรดำของคุณสี
ส้มตัดน้ำเงิน
ผมรีดทับลายเก่าไปเลย ขึ้นลายด้วยนี่เขาบอกผมไม่ได้เนี้ยบลอกลายเก่าออก
อืม
แล้วพวกยังไม่ทำให้เลย เอาไปบินก็บินไม่ได้แม่งขี้เหร่ที่หาย
โกนเลย โกนเลยตอนเนี้ย
แล้วจริงๆมันบินได้แต่แค่มันไม่มีลายเฉยๆ
เฮ้ยตอนนี้งานผมไปถึงไหนแล้วคุณเอามาอัปเดตหน่อยได้ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบมาโชว์ให้ดูครับผมว่า
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวมาโชว์ดูว่าปกติโฟมกับ
โอ้ย
MonoKote มันรีดกันเข้าไหม
มันก็เข้าแต่มันรีด
รีดยากใช่ป่ะ
คุณต้องลองรีดมันรีดยากเหรอเดี๋ยวหยิบมาให้ดู
เป็นไง
แต่ลำแม่งบินดีจริงกับมันติเนี่ยโหเป็นลำที่บิน
คนเล่นทางโทรศัพท์ได้ที่ไหนอะ
สนุกเดี๋ยวคืนนี้ทำเลยเชื่อกูเลย
<laughs>
<laughs> คืนนี้รีบทั้งคืน
เมื่อกี้บอกเอ้ยเอาเป็นติดถึงไหนแล้วครับเนี่ยติดลำนี้อยู่ติดลำนี้อยู่
ลำเหลืองลำเหลืองลำมัน
ไอ้เจ้าไอ้คนสั่งแม่งไม่ถ่วงนาทีนะ
ลำมังกี้ไฟ
ผมเห็นแม่งอยู่นั่นแหละเป็นเดือนเหมือนกันพอๆกับลำกูเลย
<laughs> เขาคงขี้เกียจทวงแล้วล่ะ
เออว่ะเนี่ยวันนี้ผมก็เลยมาทวงไงหน่อยว่าใช้คลิปวิดีโอเนี่ยทวงแต่ไอ้ลำที่ฝรั่งมันรีดมาผมรู้สึกก็แม่งเอาอย่างนี้เราอยากเปลี่ยนสีอะไรเราก็เปลี่ยนได้
<laughs> อืม ได้ก็ลอก MonoKote ออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่
แต่แค่งานยากหน่อยนะเพราะงานยากมันไม่มีคนทำไง
อืมอืม ใช่เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรียบๆแบบนี้อะมันเป็นตัวมันเป็น curve แบบอืม
เออแล้วมันเป็นโฟมฉีดครับเป็นโฟมขึ้นรูปมันก็เลยรีดยากหน่อย
อืม มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวถ้ารีด MonoKote เบื่อๆแล้วอาจจะเป็นการทำสี
อ๋อเพ้นเลย
ทำสีใส่โฟมเลยอ่าอาจจะเป็นทำแบบนั้น
เฮ้ยถ้าผมไปเคลือบแก้วได้ไหมที่ร้านมีคุณมีเพื่อนที่ทำเคลือบแก้วอะไรไหม
มันก็พอมีอะแต่มันไม่ต้องดูวัสดุถ้าเป็นวัสดุโฟมมันจะได้ไหมอะ
เออเวลารีดมันรีดปีกโฟมฉีกกันยุ่งเลยนะ
เออขาดเลยนะอดบินเลยนะ
เออหรือว่าแม่งแบบว่าค่ารีดเท่าไหร่ครับแปดพันสาม
เฮ้ยแต่ผมว่าไอ้ลำที่มันเป็น composite เหรอ composite ปะที่เขาเรียกกันอะเออผมว่าไอ้พวกนั้นนะแม่งเคลือบแก้วได้เหมือนรถยนต์เลยว่ะ
อ่า composite เนี่ยมันคือเนื้ออะไร
ไม่มีความรู้เลยว่ะอาจารย์ว่ามันหุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว ทำไมคุณยกมาลำเดียวล่ะ
เขียวปี
แล้วผมอ่ะใช้
เขียวป
อุปกีรณ์อะไรท
มาเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผมไม่เห็นทีไรอะถ้าแม่งไม่ใส่ปีกอะเอาคุณคิดดูถ้าเป็นสัตว์โลกคุณคิดว่าเป็นตัวอะไรอะถ้าคุณเจอเอาดิไม่ใส่ปีกไม่ใส่อะไรเนี่ย
เอ้ย อันนี้งานคราฟนะ
นอนอยู่เนี่ย
ผมบอกเลย
เออ
คุณเอามาโชว์ใกล้ๆนี่หน่อยเอาเอาปีกมาโชว์
เขียวปี เอาปีกเอาปีกโชว์ก่อน
ปีกโชว์
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ปีกเดือดอยู่
เขียวอี
อันนี้ของผมเอง
บอมเลยไหม
เอาบอมเลย
บอมแม่งเลยบอมแม่ง
บอมเลย
มันต้องช่วยกันบอมครับตรงนี้
เลย
ทำเลยไหมลองเลยไหมเนี่ยเสียไว้หมดแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิ
รีดเลยทางนั้นอ่ะ
คุณลองรีดให้ดู รีดดิ ตอนเนี้ยกูอยากรู้เฉยๆว่ามันเหลืออะไรบ้างเนี่ย <laughs> ที่มันจะทำได้เนี่ย ดูนะครับ งานนี่แบบว่าอาจารย์เฟิร์สแม่งรีดรีดเนียบอยู่
เนียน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 
สีเดิมมันคืออะไร สีเดิมมันคือเหลือง
เหลือง
เหลืองคาดเทาขาวอะไรเนี่ยแหละ แล้วเราไปดูฝรั่งมันทำเราก็เลยมาเปลี่ยน
นี่ไงดูดิดูดิแม่งสวยขนาดไหนดูดิ
รูปแบบ โอ้ยเฮ้ยหยิบหยิบ MonoKote ไว้เฮ้ย
อยู่นี่ มานี่มานี่มานี่คุณเอามารีดนี่
เอาดิ
อ่ะลองดู มันต้องรีดนี้เลยเหรอ
รีดเลย
ได้เอามารีดนี่นั่งนั่งนั่งนี่เลย
ปีกเหรอปีกหรืออะไรตัวดิ
ตอนเนี้ยเสร็จไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของผม
เนี่ยครับเท่าเท่าเท่าที่เห็นนะครับ ก็เหลือฝั่งนี้
ก็คือ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
นับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เหลืออีกฝั่งนึง
อ่ามันยากคือมันต้องมาวัดให้มันเท่ากับฝั่งเนี้ยครับ
อ๋อ
มันเป็นคนละส่วนเนี่ยนี่ส่วนนี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่ง
อ่างานมันก็เลยยากหน่อยใช่ไหม
ใช่
ลำนี้ครับคือถ้าใครยังไม่มีลองไปหามาบินดูครับ Avanti S มันเป็น duct แปดสิบ มิลนะครับ แล้วก็ speed ที่มันให้มา ร้อย แอมป์
อ่าฮะ
คุณมียัง
ไม่มีครับผมไม่มีลำนี้ผมไม่ชอบเล่นดักแบบ
เฮ้ย ถ้าคุณลองเล่นเว้ย คุณจะเปลี่ยนความคิดนะ เดี๋ยวผมให้คุณหยอก
ผมไม่เปลี่ยน
แต่ตอนนี้ลำไม่แพงมากครับ ลำก็อยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณไม่
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
หมื่นหลักพันนะซื้อได้ เพราะตอนนี้มือสองปล่อยเยอะอยู่ เพราะส่วนมากเขาจะลงน้ำลงท่ากันไป
อืม
ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ
มันบังคับยากเหรอ
ถ้าผมเดา ถ้าคนตกบ่อยๆกับ Avanti ที่เอาชุดไฟออกมาขายเนี่ย
อืม
ผมสันนิษฐานว่า servo ว่าวะ หรือว่าอาการของเจ็ต
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันบินยากไหมมันบินยากไหม
เพราะ servo แม่งบินมันก็ประมาณนึงอ่ะ
อืมถามว่ายากไหมก็ไม่ไม่ได้ยากมากนะเออ
มันอยู่ที่ความเข้าใจในการในการบิน
แต่ถ้าถามว่าชอบไหมเนี่ยโคตรชอบเลยชอบมาก
เพราะอาการมันดีมาก
กะละแม่งดี
คืออาการดีถึงขนาดว่าผมสามารถหงายท้องแล้วเปิดล้อได้
คุณพูดเป็นเล่น
โธ่
เนี่ยชอบพูดไปเรื่อยอ่ะ
ผมว่าปล่อยท่าให้ทุกคนได้เห็น
เออไปทำเลยไหมวันนี้โชว์เลยไหมโชว์ไงท้อง
คุณยังรีดอยู่เลย ยังรีดอยู่เลย
มันประกอบมันประกอบบินได้เนี่ย
<laughs> เออนะ
เฮ้ย ด้านล่างเนี่ยใส่สีอะไรดี หรือว่าก็ต้องสีเขียวนี่แหละ
ด้านล่างเนี่ยปัญหาจะรีดยังไง
เดี๋ยวถอดออก
ต้องถอดนี่ต้องมาเจาะกระดุม
บัมไอ้นี่เลยอะไรเขาเรียกอะไรนะที่คุณพูดกันเมื่อกี้
บอม
บอมเลยก็เนี่ยคุณก็รีบไปดิผมไม่รู้นะถ้าถ้า
เป็นป้องเป็น
ผมกลัวไม่เอาผมกลัว
ง่ายนะ
ป้อง
สองข้างไม่ไม่เท่ากัน
ง่ายง่ายเร็วนะก็คือเนี่ยจานเนี่ยตรงนี้นะปืดไปเลยปืดไปเลยปืดไปเลยแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็บอมไปเลยบอมไปเลยบอมไปเลยเพราะมันอยู่ใต้ปีกอยู่แล้ว
ปื้มปื้มหนึ่งเอาวางแผนวางแผนวางแผน อ่ะถ้างาน ถ้างานง่ายคุณทำอย่างนั้นคุณว่าง่ายไหม การบอมไม่สวยต้องบอมสีดำดิ โอ้โห มองยากเลยทีนี้
ก็ไม่เป็นไรดำขาวก็ได้ดำแซมขาว
เอออะไรก็ได้ อ่ะ ผมยอมคุณละ คุณทำให้เสร็จเร็วๆได้ไหม มันต่ออีกหลายคิว
ผมพยายามอยู่มันยาก
เนี่ยบอกเนี่ยว่าไอ้ตัวแม่งยากจริงไอ้ตัวแม่ง
มันยากใช่ไหม
curve เยอะไง
เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเราพ่นสีมันง่ายเหรอวะ
ง่ายกว่าพ่นสี
เฮ้ย งานพ่นสีเยอะนะเว้ยไอไอโฟมอะไรเนี่ยเขาเรียกโฟมเลยนะ
ผมฉีด
เออเขางานพ่นสีเยอะนะ
มันอะไรนะอะไร พี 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 อะไรนะสักอย่างเนี่ย
พี พี อี
เออช่างแม่งอะ
เฮ้ยเห็นเขาทำสีกันสวยๆกันเลยนะแต่เราไม่รู้ว่าเขาใช้สีอะไรพ่นเลย
เออ ของผมเนี่ยมัน
สีธรรมดาพ่นได้
เออสีอะไรพ่นได้ปะ
ส
ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยอยากพ่น
ี ไม่สีที่สีธรรมดาก็พ่นได้ลำเนี้ยเพราะว่า
อืมใครรู้บอกหน่อยอยากพ่น
มันเป็นโฟมที่สามารถใช้กาวร้อนหยอดได้ใช่ไหม
อ่าอ่า
ถ้าถ้าหยอดได้สีกระป๋องธรรมดาก็พ่นได้
ไม่รู้ว่าได้เปล่า
ไม่ละลายคุณลองเลย
กาวร้อนมีไหม
ลำใครดี
กาวร้อนหยอดแม่งเลยลองดูแล้วหยอดแอรอนติดกับแฟลต ที่หยอดเยอะแยะมึงไม่เอา
ตกอย่างเดียว ตกอย่างเดียว
เอาเว้ยเฮ้ยขึ้นงานเว้ยเฮ้ยขึ้นงานเว้ยอืมคุณแปะแปะไปเลยให้มันได้
ลืมไงลืมเนี่ยเนี่ยลืมแล้วฝั่งนู้นรีดไปยังไงลืมแล้ว
มีอะไร มันทิ้งงานไว้นานเกินไง
มันต้องลอกลายครับสองฝั่ง
แต่ว่าเวลาชนเวลาอะไรเลยวันนั้นลมพัดมาเหี้ยเอ้ยหินเข้าไปเต็มเลย
อืม
ล้มมันล้มตกจาก
อ๋อตั้งตั้งจากแท่นเหรอ
ตกจากสแตนเลยลมแม่งแรงแต่อันนี้มันสู้ลมดีตัวมันเพียวลม
มาแล้วต้องช่วยจับตรงไหนอะไรไงไหมครับ
รอผมแป๊บนึง
จับไว้นะ
เอาแล้วลงแล
วิธีการรีด MonoKote นี่ยากไหม
้ ว
ถ้าลำปกติมันก็ไม่ค่อยยากหรอกครับ
แต่ถ้าลำไม่ปกติ
<laughs> ถ้าลำแบบนี้ มันน่าจะยากอยู่
ทำไมไม่ยากทำไมคุณไม่ส่งงานเขาสักที
ไหนครับ
<laughs> curve มันเยอะคุณต้องดูว่า
อ่าดูดิ
curve มันเยอะ
เทคนิคของคุณนี่คือคุณจะเก็บปลายก่อนใช่ไหมให้มันติดก่อนเนาะ
จริงๆมันต้องจิ้มปลายไปก่อนครับแต่ว่ารีดยังไงก็ได้ให้มันติดอะ
อ่าอ่า
อืม
จริงๆนะ
อ่ารีดไงก็ได้ให้มันเสร็จอ่ะของกูกูอยากบินแล้วแค่นั้นเอง
<laughs>
เออ
ปึ๊บกดปลายเข้าไป
กดปลายปั๊บ
อยู่เลย
ไอ้ MonoKote นี่มันคือกระดาษกาวอะ
มันมันคือแผ่นฟิล์มใช่พี่
ฟิล์ม แล้วมันทำปฏิกิริยายังไงวะที่มันติดติดแน่นๆเนี่ย
มันเหมือนมันโดนความร้อนแล้วเนื้อกาวในแผ่นฟิล์มมันละลาย
แต่แม่งเหนียวนะแม่งเหนียวปุ๊บเลยนะ
เหนียวเหนียว
นั่นแหละ
อ๋อก็คือมันมันอาศัยความร้อนอ่ะไปคลายกาว
ใช่ใช่น่าจะนะเดา
เจ้าอีกแล้ว
ใช่แหละเพราะว่าเนี่ยเดิมๆเนื้อมันไม่
ไม่มีอะไรอ่ะ
มันไม่เหนียวนะ
อ่า
มันคือเหมือนแผ่นแผ่นฟิล์มธรรมดาใช่แต่พอโดนความร้อนแล้วเหมือนกาวในแผ่นฟิล์มมันละลาย
เขาน่าจะเคลือบมา
ผมรู้แล้วอาร์มรีดอ่ะอาร์มรีดอ่ะที่ผมชอบติดตอนเด็กๆเลยอยากเป็นอาหารอ่ะเออ
อ๋ออาร์มรีดเสื้อเหรออืม
สูตรเดียวกันไหม
น่าจะคล้ายกัน คือทำงานคล้ายกันแต่ว่าวัสดุน่าจะ
คนละแบบ
คนละแบบ
อืมเหมือนว่ามันอัดกาวมาให้อ่ะ
อืม
แล้วก็กาวโดนความร้อน
แล้วความร้อนสักแบบประมาณนั้นอ่ะร้อยหนึ่งก็ได้หรือว่าแปดสิบเก้าสิบอะกาวมันออก
อ่า ประมาณ
เนี่ยเนี่ยคุณมาดูงานยากเนี่ยคุณดูงานยากเนี่ยพอมันลง curve เนี่ยเห็นป่ะช่างเขาต้องใช้
มันลงไม่ได้
การเหนียวการดึงเห็นป่ะ
เฮ้ย อีกอันหนึ่งก็มีไงไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ที่เราซื้อมาอีกอันอะตัวรีดอะ
ไม่ไม่ไม่มันตึงครับต้องมาดูด้านนี้กัน
อืม ก็กรีดแบบไหน
คุณใช้เซนส์ไปเลย
มันไม่ใช่เซนส์มันลงไม่ได้
อ๋อ คือคิวแรกยังไม่เสร็จอะคิวสองน่าเครียดเลยอะเมื่อไหร่ผมจะได้
ก็ประมาณมกรา
จริงๆอ่ะผมแนะนำว่าลองเอาไปพ่นสีกันไหม
<laughs> ขี้เกียจเริ่มขี้เกียจ
ทำหลายๆอันทำหลายๆอัน
เริ่มขี้เกียจทำลำสอง
เฮ้ยกูเบิกค่า MonoKote ที่ใครวะเตรียมมาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> คุณยอมไหมลำพ่นสี
ผมอยากรีดก่อนดิ
ลองรีดก่อนใช่ไหม
เออ
เพราะมันไม่มั่นใจไงสีกระป๋องกัน
ไม่มั่นใจดิแม่งละลายมานี่จบเลย
<laughs> เออละลายได้นะงานเข้าเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันต้องใช้สีอะไร
ผมว่าแม่งไม่ละลาย
มันจะติดหรือเปล่าดีกว่า
ไม่รู้
ถามเลยฝากถามเลยใครที่เคยทำสีอวันติถามไปเลยว่าคุณใช้สีอะไรพ่นครับ
ไม่มีครับมีเหรอผมไม่เห็นเลยนะ
มีดิ
มีมีคนทำอยู่
ผมว่าไอ้สีกระป๋องทามิยาพ่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออสีสีทามิยาเพราะมัน
แต่ว่าไอ้สีกระป๋องธรรมดาเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะพ่นได้ถ้ากาวร้อนมันสามารถติดได้มันก็ต้องพ่นได้
เออแต่แม่งทนกาวร้อนได้นี่คือแม่งสุดแล้วนะ
มันทนได้จริงบอกว่าวะลองเอากาวมาหยอดนี้นี่มีไหมกาวร้อนนี้
ข้างบนได้ดิ
ไอ้คนเอากาวมาหยอดนี้ผม
โอ้
โอ้ยหักแล้ว
ไอ้ชื่ออะไรไอ้เต๋อปะเนี่ย
โอ้ เต๋อเต๋อ
ไอ้เต๋อ
ไอเต๋อ
ไอ้เต๋อมึงเล่น
หลังๆเต๋อขับโคตรดี
มึงเล่นไปลำหนึ่งแล้วนะไอ้เต๋อ
ไอ้เต๋อแม่งเล่นลงบ่อกุ้งไปเลย
หน้าตาเหลหลาเหลหลาแล้วนะ
เอ อ
แล้วไอ้เต๋อยังอยู่วะลืมเลยเอาไอ้เต๋อมาเก็บไว้ไหนวะ
ผมเลียงเลียงให้หมดลำที่ตกอ่ะอยู่บ้านอ่ะ
เอาดิหยอดดิ
เดี๋ยวคุณหยอดดิหยอดตรงสักที่เอาตรงที่มันไม่ค่อยมีผลอะไรเนี่ยตรงเนี้ยหยอดแล้วละลายเปล่าวะไม่ต้องเยอะนะ
หมดขวดเลยปะ
ไม่รู้ติดอะไร
เฮ้ยลงมาแล้วก้อนเม็ดนึง
ได้ไหม
ลงมาแล้วดูดิละลายปะล่ะถ้าไม่ละลายก็คือจบ
ตรงไหนอะ ตรงไหนตรงไหนเมื่อกี้หยอดไปตรงไหน
เนี่ยเป็นตุ่มๆนะมองอาจจะกล้องมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันสีขาว
คุณหยอดไปตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยยังเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ย
อ๋อนี่
เข้าไหม
ไม่ละลาย
ไม่ละลาย
จบ
พ่นได้
พ่นสีได้เลยคุณลองไหม
จะดีอ่ะ
<laughs> คุณดำเนินงานไปเลย
ถ้างานไม่เนี้ยบมันเสร็จตรงนั้นนั่นแหละก็ติดที่งานเนี้ยบนี่แหละ
กูหายอยากไปแล้ว คือ
<laughs> กูลืมไปแล้วว่ากูมีลำนี้ด้วย
แล้วผมเป็นเป็นพวกแบบว่าสายแบบฟุ้งโปรเจกต์อะพอได้พอทำโปรเจกต์ปุ๊บเฮ้ยสั่ง
พ่อ พ่อกูถามว่าอะไร
MonoKote พี่ณะเลย
เออ
รี MonoKote หน่อยหกเมตรวันนั้นรีดเสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่ง
ลอกออก
แกะออกทั้งอันเลย
ไม่สวย
คิดเลยว่าหนึ่งแผ่น
<laughs> พ่อถามอะไรวะเอ้ยลำนั้นมึงไปไหนวะ ลำไหนพ่อไอ้ลำขาวๆเหลืองมึงขายไปแล้ววะ เอาไปรีด MonoKote อยู่
ลองไปเช็คดูนะมันยังอยู่เปล่า
<laughs> ช่างเราไปขายแล้ว
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
แต่ลำนี้แม่งบินดีจริง
เฮ้ยคุณมีแล้ววะ
ก็ของฉางเนี่ย
แล้วผมอ่ะของผมอ่ะ
ผม
มียัง
ผมไม่มีผมไม่เล่น
มีแล้ว <laughs> ออกตัวออกตัว
ไม่ต้องถามผมไม่เล่น
เดี๋ยวรีดรีดให้ไวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวผมพาคุณไปลองเจ็ต
ออกตัวแรง เดี๋ยว เดี๋ยวใส่แบตให้
แต่ว่าไม่บินแล้วนะตรงเนี้ย ผมไม่ไว้ใจเสาไฟว่ะ
คุณเครื่องบินน้ำคุณไม่รู้จักเครื่องบินน้ำ
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจเสาไฟผมไม่ไว้ใจคุณอ่ะ
เสาไฟมันก็อยู่มันดีๆอ่ะ
เอ อโอ้โห
ไอเต๋อล่อกลางกลางเส้นเลยเต๋อ
ไม่หรอกผมว่า
เสียดายแม่งไม่เห็นภาพตรงไหนบ้างเพราะเราไม่ได้ตั้งใจบินชนไง
อืม
ผมว่ามันผิดที่เสาไฟเว้ยเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นมาไม่มีตอนบินปุ๊บเสาไฟแม่งมี
<laughs> ภาพมันจำคนละแบบนะ
อ่าคือไม่ใช่หรอกคนนี้ชอบแก้ไขอ่ะ
<laughs>
เมื่อเช้าตื่นมาแม่งยังไม่มีเสาไฟเลย
แม่คุณนี่มันแถ
กรีดอีกแล้วกรีดอีกแล้วเป็นไงเนี่ยคุณดูดิงานเขาเนียนขนาดไหน
โอ้
ดูดิอันเนี้ยหารอยตะเข็บด้วยอะ
เฮ้ยแต่มันติดแน่นเลยนี่ใช่ป่ะ
แน่นครับแน่น
โอ้แสดงว่ากาวมันหนึบเหมือนกันนะ
กรีดแม่งไปเถอะจานซีเรียสเลย
ไม่ ซีเรียสหน่อยซีเรียสหน่อย <laughs> ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเอออย่าไปเชื่อ
เออ เออ
ฟังเสียงอะไรเริ่มแปลกๆงานเนี้ยบงานเนี้ยบโอ้โห ไอ้ส่วนเหลือๆเงี้ยพวกเนี้ยทิ้งหมดเลย
ไม่เอาไปซ่อมแปะซ่อมได้
อ๋อแปะไว้โป๊ะอะ
ใช่
เรียกว่าโป๊ได้
ผมมาพยายามจะแบบไม่ปะพยายามให้มันเป็นแบบ
ปะน้อยที่สุด
เออ
กูเห็นสามจุดเลยเมื่อกี้
แต่ทีนี้รีบไง
อ๋อ
มึงเร่งกูไง เฮ้ยแต่คุณดูนะถ้าดูตาเปล่าเลยนะ
เห็นเข้า
อืม
ไม่เห็นรอยต่อเลยนะเห็นปะ
อืมไม่เห็น MonoKote ด้วย มันสีเดิมมันดิ อ๋อ
เฮ้ยแต่เขียวเทาแม่งแม่งเดือดอยู่นะ
โคตรสวยผมบอกเลยแต่งานช้าเจ้านี้
รีดปีนี้
เสร็จอีกสองปี
อีกสองปี
ไม่ใช่ปีหน้านะคือมันมีคนรอต่อคิวหลายคนเว้ยมีอาจารย์อ้นต่อคิวอีกคิวนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต่อคิวเนี่ยคือเขารู้แล้วเหรอว่ามันจะสำเร็จอ่ะ
เขาไว้ใจคุณเขาเขา
เขารู้เปล่าว่า
เขาไว้ใจงาน
เขาเห็นแค่นี้เอง
ก็
<laughs> เขาบอกว่าเฮ้ยสวยว่ะ
เขาเห็นแค่ปีกอ่ะ
ก็ผมบอกแล้วว่า
เขาเอาเลยอ่ะ
ลองก่อนพี่จะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาบังกี้ไฟมาโป๊ะตรงนี้ดีกว่านะ
เอาเลยดีกว่าจะได้มีมีจะได้มีแรงทำเออมันโอ้ยไม่ต้องบรรลุมันนี่ไงลอกตัดตัดแม่งไปเถอะ
ไม่ไม่ เดี๋ยวมันล่อนเดี๋ยวมันล่อน
กาวร้อนหยอดได้ไม่เป็นไร
เออเอากาวร้อนหยอดมุมเอา
พูดกันไปพูดกันไป ผมไม่พูดอะไรอยู่แล้วลำผม
ไม่ใช่ร้อน
ผมประคองอย่างเดียว เฮ้ยผมว่ารีดแล้วแม่งสวยเว้ยมันจะลู่ลมดีขึ้นไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่รู้ต้องลอง
เดินข้ามไปเลย
คุณจะเดินอ้อมไปไหนอะ
เราจะรีบไปช่วยเขาไงเห็นเพื่อนอยากเล่นอ่ะใช่ป่ะอาจารย์เฟิร์ส
รีบมารีบหน่อยรีบหน่อย
มันช่วยรีดเลยครับ
ใช่โถเพื่อนเราอยากเล่นเราก็ต้องช่วยกันทำ
ไม่เป็นไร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 นั่งนั่งดูเฉยๆเพราะนั่งประคองเพราะ
เฮ้ยผม ผมรู้คุณอยากบินผมรู้ว่าคุณอยากบิน
เฮ้ยแล้วอย่างไอ้เวลาพวกนี้ที่มันยับยับเนี่ยเราก็ตัดออกแล้วมันก็ใช้ได้ปกติใช่ป่ะ
ไหนพี่
ไอ้พวก MonoKote อย่างเงี้ยที่แบบว่ารีดแล้วมันยับอ่ะเออ
ใช้ไม่ได้แล้วถ้ามันถ้ามันยับไปแล้ว
ทำไมนั่นไอ้ที่รีดเตารีด MonoKote ตัวนี้มันเหลือโทษอย่างวะ
คุณดูหน้าสัมผัสมันดิ
ร้านไหน ร้านไหนขายคุณ
แล้วไงร้านนี้มันมันมันตั้งความร้อนไม่ได้เลยเหรอ
ก็ไงวะเออพี่น้าก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
เราตั้งความร้อนได้ปะ
ได้ตั้งความร้อนได้แต่มัน
ได้เหมือนกันปกติเลยอะ
ลองเสียบเลย
แต่ว่าผ้าไม่ได้ห่ออย่าเอามาโดนลำผมนะ
กันความร้อนลำคุณน่ะ
แม่งแม่งแม่งร้อน
ไม่เลยแหละ
แม่งร้อนจัดเลยนะ
กิฟ กิฟเฟิร์ด
เออทำไมทำไมอันนั้นมันใช้เนี่ยเตารีด MonoKote สองอันเนี่ยคุณชูอันนู้นเนี่ย เนี่ยสองอันเนี่ยมันต่างกันไงหน้าแบนกับหน้าการใช้งาน
นี่พี่เอาไว้เก็บซอกไงตายอ่ะ
อ๋อเข้ามุมเข้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันเนี้ยมันเป็นเตารีดสำหรับรีดกระเป๋าหนังพวกงานหนัง
อ๋อ
แต่มันมาขายในร้านอาซีนะ
ใช่
แต่ไอโปลักเนี่ยมันของรีด MonoKote โดยเฉพาะป่ะ
แต่โปลัสมันเป็นยี่ห้อหัวเทียนพวกอะไรพวกนั้นเลยอะ
เออไอมือหมุนน้ำมันเราก็
พวกงาน
เออ
โปลัก
พวกงาน
โปลัส
ใช่ป่ะ
อาร์ซีพวกงานอาร์ซีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
น่าอยากรีดอยากรีดเป็นแน่แน่
คุณดูงานผมเนี่ยนะ
<laughs> เขารีดไปแล้ว
อ๋อแล้ว นี่เวลาป่าเนี่ยนี่นี่นี่
นี่ไงไงดูเป็นไง
นี่นี่นี่ นี่นี่ กระดุ้งกระดุ้ง
ร้อนร้อน
มีกระดุ้งมีกระดุ้งเฮ้ยผมขอจับอันนู้นหน่อยดิ
ไปเลยให้เลย
เสียบปลั๊กเลย
ไม่ไม่โอ้ยร้อน
เฮ้ย
ร้อน
แล้วแม่งโคตรอันตรายอ่ะวันนั้นผมจับแม่งไปโดนตรงเนี้ยโอ้โห
งานงอกดิ
ดู
มือคุณไม่แข็งมันนะผมรีดอย่างเงี้ย
คือเข้าใจป่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออ
คุณเสียบปลั๊กป่ะ
ไม่เสียบ
คือไอ้พวกเนี้ยมันทำมาให้รีดจับเงี้ย
ก็ไม่เป็นไร
มันก็จับได้ร้อนร้อน
ร้อนเมื่อกี้ผมโดนไปแล้วแต่ว่าแต่แต่
แต่มันแต่มันก็
เนี่ยคือแบบจับ
จับได้
ไม่ถึงกับพอง
ใกล้ๆจับอะไรได้ใช่แต่อันนี้แบบมันต้องมีระยะห่างจริงๆไปโดนไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย
นี่ speed ร้อยห้าสิบแอมป์เหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงร้อยห้าสิบแอมป์เนี่ย
เลอเออเว้ย
เบาสุดแม่งยังร้อนอ่ะแบบร้อนแบบเชี่ย
ไอ้เหี้ย speed แรงกว่าเจ็ตกูอีก
มัน reverse มาว่าไว้เหี้ยตอนปรับอ่ะใช้งานยากอยู่
แต่วันนั้นเห็นโปรเกียงเขามาใช้อยู่เขาก็บอกว่าโอเคนะแบบเก็บงานได้
อืมอืมเขาต้องเอาอะไรห่อปะวะ
ก็ผ้าห่อ
ผ้าดิบผ้าดิบ
มีไหมมีผ้าดิบปะ
ผ้าดิบห่อ เฮ้ยไม่เป็นไรใช้อันเดียวพอแล้ว
นี่ดูแฟบซ่อนเป็นไง
โอ้โห
ชอบนะผมชอบงานนี้มากสวยจริง
ดังแฟกเลยเมื่อกี้ได้ยินอยู่
เฮ้ยผมนี่ผมดึงตรง
อ๋อหลายๆคนอาจจะเห็น Avanti แล้วใช่ป่ะ
อืม
แล้วหลายๆคนอ่ะเคยเล่นพวกเจ็ตที่เป็น duct fan duct อะไรมาแล้วผมว่าลำเนี้ยบินดีถ้าถ้าที่ฟันธงนะคือถ้าใครเคยลองอ่ะหรือว่าเคยเห็นเนี่ยแม่งบินเกาะอากาศดีมากแล้วแบบว่าใช้เขาเรียกว่าแบต ในความเกาะอากาศของมันแปดสิบมิลนะครับ duct มันอ่ะแล้วตัวลำแม่งออกแบบมาเกาะ aerodynamic โคตรดี
ดีมากอันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในโหมดเครื่องบินเนี่ยคือ sport jet ถูกป่ะ
ใช่บินดี
คือไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่มีเครื่องบินเครื่องบินจริงที่เป็นแบบนี้มีไหมไม่มี
ไม่รู้
มีวะ มีวะถ้าทำมันก็ได้มั้ง
ไม่ไม่แต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบเครื่องบินสเกลไงแต่พวกนี้มันเป็น
อืม
sport jet ถ้าแบบว่าเอาไว้เล่นอาร์
อ่าถ้าตีก็ที่เราทำไปก็
ซี
Viper Sport Jet
อ่
อ่า
บินได้บินดี
า อืม
ก็ถือว่ามันเป็นเทรนเนอร์ของเจ็ตแล้วกันบินดีบินเกาะบินง่ายเล่นท่าได้ตามแบบฉบับของเจ็ตเลย
Flip ได้ไหม
flip ได้
invert อ่ะ
ไอ้ฟูฟ่าผมก็ทำให้คุณดูแล้วเป็นไง
ทำไงทำไงทำไง
อันนี้บินโอเคแล้วสเปคของมันอะ duct fan แปดสิบมิล
อืม
speed ที่มันให้มาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยแอมป์ครับ
เต็มไหม
เต็มไม่เต็มไม่รู้อ่ะแต่
ไม่แน่ใจนะแม่งของพวกนี้แม่งต้องวัดว่ะ
ที่ใช้อยู่อ่ะเออต้องวัดอ่ะแต่ก็ถือว่าที่มันให้มาจากโรงงานก็ถือว่าบินดีอ่ะเร็ว
โดยรวมอะยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอ่าบินเร็วบินดี
เฮ้ยความเร็วเคยจับได้เท่าไหร่
ร้อยแปดถึงไหม
เฮ้ยเกินเพราะว่าไอ้ลำเล็กผมจำได้ปะลำเล็กที่ผม
อืม อ่าเจ็ดสิบมิลน่ะ
มีลำนั้นอ่ะเจ็ดสิบมิลอ่ะร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะลืมนะตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่า
น้ำหนัก
อาจจะช้าประมาณร้อยแปดอะตีตีไปกลม
เฮ้ย
ถึงสองร้อยไหมผมว่าไม่น่าถึง
ประมาณ
ๆไม่น่าถึง
เฮ้ยมันนั้นจับอยู่นะ
เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ย
แต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะไป
เฮ้ยไปต่อยข้างนอกไป
เอาให้ทายเล่นๆดีกว่าตัวเลขใครใกล้เคียงสุด
ถ้าใครไม่ใกล้อ่ะซื้อลำเลย ก็ เฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะประมาณใกล้ๆกับลำนั้นแหละเพราะอย่าลืมว่า duct มันใหญ่กว่าแค่สิบมิลแต่ลำมันก็ใหญ่กว่านะ
อืม
ผมว่าไม่ถึงสองร้อยผมว่าร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบไหมเนี่ยมันเกินร้อยเก้าสิบอ่ะ
อ่า
อ่ะผมเอาสองร้อย
ผมว่าร้อยเอาร้อยเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
ไม่เกินเก้าสิบประมาณร้อยแปดสิบบวกบวก
ร้อยแปดสิบบวกบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อ่า
อ่า
อ่
อ่า
ประมาณนี้
า
แล้วคุณคุณเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยไหมเดี๋ยวผมเอาหนึ่งร้อยแปดสิบ
ไม่เอาเดี๋ยวผมผิดอ่ะ
<laughs> ก็จะซื้อ
อุปกรณ์ที่มันให้มาเนี่ยคือลำเนี่ยเป็นของจีนค่ายเอสเอ้ฟรี วิงฟรีวิงอุปกรณ์ข้างในนะเปิดดูเปิดนี่ดูดูดูระบบข้างในมัน
Freewing Freewing
อ่านี่นี่คุณดูคุณพาชมข้างในมันหน่อย
อ่านะครับสิ่งที่เขาให้มานะก็จะมีนี่เลย
ไอ้ถุงกระดาษ
ไม่ไม่เกี่ยว
เออนี่ก็
นี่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  speed นะครับ speed เนี่ยเขาจะฝังอยู่ตรงนี้
ข้างในตรงกลางลำเนี่ยเออ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางลำถ้ามองจะเห็นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ speed กี่แอม
ร้อยไง
ร้อยแอมนะครับแล้วก็ duct ช่างแป๊บหนึ่งนะขอดู duct ให้เขาเห็น
ได้จ้ะ
duct หน่อยขอยืมหน่อย
นี่ช่องลมออกช่องลมออก
นี่ดูเลยดูในรูเลยส่องใต้รูเลยเห็นปะ duct เนี่ยจะเป็น duct เขาเรียกว่า duct กี่มิล
สิบสองใบสิบสองใบแปดสิบมิล
อ่าสิบสองใบหมายความว่าข้างในคุณเห็นมันจะมีใบ
อ่ามีใบมีใบอ่าเดี๋ยวดูนะเขาเรียกว่าเบสอะ
blade มันเห็นปะ อ่า
แต่ผมมันเรียกให้เข้าใจง่ายๆคือใบ
ใบอ่าขนาดแปดสิบหมายความว่าขนาดของตัว
ลูกมัน
duct เนี่ยแปดสิบมิลนะฮะ
เพราะ duct เนี่ยมันจะเป็น duct ลูกแล้วก็ใบแล้วก็มีมอเตอร์ไปเสียบถูกป่ะ
อืมตัวนี้แหละจะเป็นตัวขับเคลื่อน
อ่า อืมปล่อยลมปล่อยลมออกมา
ปล่อยลมออกมานะครับ
ใช้ระบบเดียวกับ jet turbine แหละแต่แค่มันเป็นระบบของมอเตอร์ขับลม
อ่า อ่าส่วนข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะเอาที่เอาไว้ลมเข้าอ่ะเขาจะมีชื่อเรียกอยู่
Intake
อ่าเนี่ยนะครับเห็นป่ะ
ผมมั่วผมมั่วเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลมลมจะเข้าไปเห็นไหมคุณจะเห็นไหมปุ๊บแล้วมันก็จะเข้ามาดูดแล้วก็มาเป่าออกหลัง
อ่าตัวดูด อืม
ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องบินเขาเรียกว่าอะไรนะ พี เอ็น พี เหรอที่แบบว่าซื้อมาแล้วก็ใส่แบตใส่รีโมท
บินได้เลย
อ่า
บินได้เลยอ่า
ใส่ receive ใส่แบต
พร้อมพร้อมเล่นเขาก็จะมีมาให้นะก็จะมีเนี่ยมี duct มี
ผมชอบอันนี้เว้ยบอร์ดรวมไฟอ่ะ
speed อ่าแล้วก็นี่ก็จะมีบอร์ดนะบอร์ดตัวเนี้ยน่ะ
บอร์ดรวมทุกอย่าง
จะมีที่เขาบอกมาเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่เลยถ้าคุณมองกันเห็นนะ
มันมีมันมีขายไหม
หมายถึงบอร์ดตัวเนี้ย
บอร์ดบอร์ดบอร์ดพวกเนี้ย
อ่าเนี่ยเขา
ไอ้บอร์ดรวมเนี่ยมัน adapt ได้หมดมีมันมีขายอยู่
เขาเขาจะเขียนมาให้เลยเนี่ยว่าช่องนี้นะครับหนึ่ง
เสียบอะไร
aileron สอง elevator สามไม่มีมันหนึ่ง สอง elevator แล้วก็สี่
แล้วสามเป็น speed เลยดิ
สี่ rudder ห้าเป็นเกียร์แล้วก็หก flap อ่ะแล้วก็จะมี light มีมีไฟให้เพราะลำคุณเนี่ยจะมีไฟอยู่ปลายปีก
อืม ใช่มีปลายปีกใต้ท้องบนหัวมีหมด
อาจารย์เฟิร์สโชว์โชว์โชว์ไฟให้เขาหน่อยไฟปลายปีกมุมปีกอ่า
นู่น อย่าไปรีดทับเขาล่ะมองไม่เห็นเลยนะ
เดี๋ยวกรีดกรีด
อ่า แล้วก็จะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะครับข้างบนแล้วก็มีใต้ท้องมีไหม
ใช่ครับแล้วใต้ท้องครับ ใต้ท้องมีกระพริบด้วย
อ่า
เฮ้ย
เศษอะไรร่วง
อะไรหักอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรหักอ่ะ
อ่า
อะไรหักลงมาครับน่ะดูซิดูซิ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ยังอีกยัง
ยังอีก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ยังจะหนีอีก อะไรหลุดออกมาเดี๋ยวติดเข้าไปได้
น่าจะอ๋อ
อ๋อนั่นหักมาแล้วติดกาวติดกาว
ติดกาวได้กาวร้อนมีเดี๋ยวเอากาวร้อนแปะนะแล้วก็เราเนี่ยสามารถมารวมเซตตรงนี้ได้เลยนะครับเสียบเสียบ
กาวอยู่กาวอยู่
ใช่แล้วก็
อ่ามีเกียร์มีอะไรอยู่ตรงนี้หมดแหละแล้วก็มาเซตใส่รีทรง receive ใส่ถาดรองนะแล้วก็ลำเนี่ยจะมี retract ไฟฟ้ามาให้ในตัวเลย
ใช่นี่
อ่าอันเฟิร์สโชว์ให้เขาดูหน่อยอ่า
เอ้ยมีนั่น ดีแท็กไฟฟ้า
อืมแล้วล้อหน้าก็จะอยู่นี่ล้อหน้าล้อหน้าเก็บสวยนะงานเก็บสวยนี่
แต่ของผมร่วงมาอ่าดูดูดูล้อหน้าเก็บดี
นี่นี่เดี๋ยวผมแหวกให้ดูแหวกให้ดูเลยอ่ะปึ๊บมา
อ่า แล้วก็นี่ canopy
อืม อ่าอันนี้นะเขาจะให้มาเนี่ยถ้าใคร Open Box แกะกล่องเนี่ยไอตัวพลาสติกครอบเนี่ยเขาจะแยกมาให้
ใช่
แล้วก็จะมีโฟมตัวนี้นักบินเนี่ยไม่มีมาให้
อ๋อนี่ใส่เอง
ไม่มี ใช่ ไอตัวไอคู่เก่ามันขับไม่ดีร่วงไปลำ
ไอเต๋อไอ
ผมเลยออเดอร์ตัวขับใหม่มา
ไอเต๋อเนี่ยซื้อมาต่างหากก็ถือว่างานดีสวยเลยแหละสวย
แล้วอีกอย่างเว้ยเขาไอ้นี่มาดีคือเหมือนพวก balance ลำอ่ะโคตรดีเลย
อ่า
ลำแม่งถึงบินดีไง
บินดีหลักการพลศาสตร์ดีเกาะอากาศดีอัตราล่อนดี
ที่สนามแสนผู้ดาดเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ห้าลำได้นะสี่ลำ
อ่ะคุณหนึ่งลำ
คุณอีกลำหนึ่ง
สอง
นะเชิญ
นเชิญสาม
แล้วก็มีใครนะ น้องชายก็มี
อ่าน้องชายสี่
อาเต้ย
เตยอ่าเตยก็เป็นอวันติเหมือนกันแต่เป็นตัวเล็กเจ็ดสิบเป็นห้าลำ
ใช่ห้า ห้าลำมันนะบินก็ฟุ้ง แล้วก็จะมีพี่ๆที่จากที่อื่นเข้ามาบินด้วย
เฮ้ยเป็นนี่หว่าเป็นนี่หว่า
เดี๋ยวยู่เดี๋ยวยู่
ลำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลำที่ควรมีติดไว้ในบ้าน
บอกผมเหรอ
ยาสามัญประจำบ้าน
เฮ้ย อันนี้เรื่องจริงนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณลองบินของผมก่อน แต่ผมไม่เอาแบบเครื่องบินน้ำอะไรแล้วนะ คุณรู้ว่าผมเก็บมานานนะลำนั้นนะ
ไอเต๋อไอเต๋อ
ผมสงสารคุณมากเลยผมจะหาซื้อใช้คุณอยู่วันนั้นมันลง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยวันนั้นมีเพื่อนเราส่งมาในกลุ่มเออเหมือนเลยเหมือนเลย
วันนั้นใครก็มาลงวะผมก็ให้ตัวเดียวกันเลยเว้ย
คือมือใหม่อ่ะแล้วบินเจ็ตดักแฟนได้อ่ะ ก็ลำเนี้ยตอบโจทย์
อืม
ถ้าเป็นพวกโมเดลที่เป็น เอฟ สิบหก จ๋าๆเลยนะพวกนั้นอ่ะมันจะ
อืมอืมเขาบอกว่ามันบินยากอยู่
คือ บินยากแล้วก็ผมไม่ชอบตรงไหนว่าไอ้พวกนั้นอ่ะมันสวยตอนอยู่ที่พื้นเว้ยพอขึ้นบนอากาศแล้วลำแม่งเล็กเหลือนิดเดียว
อืม มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยปีกมันอย่างเงี้ยนอกแนกนอกแนก
ใช่แล้วมันดิ้นด้วย เนี่ยแต่ผมมองมันอ่ะมันเหมือนตัวเหี้ยเหมือนกันเวลามันไม่มีปีก
ผมบอกแล้ววางไว้เนี่ยไปวางไว้ข้างถนนแล้วดิเอาดิไม่ต้องใส่ปีกเอาวางไว้เลย
เออ เหมือนนะกูว่าเหมือนนะ
คล้ายๆกันเว้ย
เหมือนตัวเหี้ยไหม
เทียบดูเลย
ลองลองลองเทียบดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
ลองเทียบดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเทียบลองเทียบดูลองเทียบ
ดูแนวนี้นี่ดูแนวนี้
เออ
เนี่ยเหมือนอุ้มตัวเหี้ย
เออ แม่งโคตรเหมือนเลย
เหมือน
เหมือนผมเห็นหลายรอบแล้ว
ถ้าไม่มีปีกไม่ใช่เลยเว้ย
เหมือนสองหน้าเลย
ด้านนี้ก็เหมือนด้านหลังด้านหน้าเหมือนหมด
เออคุณ
ต้องมีนี่ด้วยมันต้องมีเนี่ยแล้วเหมือนเลยเนี่ย
ลำคุณคุณพ่นสีเป็นลายตัวเหี้ยดิ
ลำผมนะ คุณจะเอาลายตัวเหี้ยเลยเหรอ
เออลองดูหลายๆแบบไหมพ่นสีไหม
อยากรีด MonoKote ครับ นี่นะแล้วคุณดูนะล้อนะถ้าคุณไม่เป็นทันนั้นนะหลุดนะครับหลุดนะครับ
ไปอีกแล้ว เออเพราะว่าไอ้ retract ไฟฟ้าต้องบอกเลยว่าถ้าตัวที่ไม่ได้แพงมากมันไม่แข็งนะเว้ย
มีตัว test servo มาปะวะเปิดล้อดูเลย จะมีน็อตอยู่
นี่แต่ว่าเดินไกลไม่เป็นไร
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอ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 ลำเสร็จเดี๋ยวค่อยเช็ค
เอออ่า
final ทีเดียว
ใช่ใช่
ฮะจะเสร็จเปล่า
น่าจะพักใหญ่แหละดูดูแล้วเนี่ย
นี่
นี่
งานรีบงานรีบ่งานรีบ
นี
งานเร่งเหรอมึงเร่งกูเหรอมึงเร่งกูใช่ไหมเฮ้ยหรือว่ามุมมุมนั้นคุณจะใช้นี้
เออ คุณรีดไปเถอะ คุณคุณเชื่อผมคุณรีดไปเถอะ
เนี่ยเนี่ยคุณจะใช้นี้
ต่อให้คุณรีดรีดไปสวยขนาดไหนนะเขาเล่นแป๊บเดียวไม่
มันร้อนมันจะละลาย
เฮ้ยผมขอแทรกอะดิ
ไม่เกินห้าไฟอ่ะ
ได้ครับ
ไอตัวเหลืองๆอะไรเนี่ยของกูอยู่ไหนเนี่ย ไอที่ล่วงไปเมื่อกี้ทั้งแพ็คอะ
เดี๋ยวกูหาก่อน
เดี๋ยวติดกาวเลยติดกาวเลย
ผมมันอยู่แถวนี้
ไปเอากาวร้อนมาเอากาวร้อนอยู่บนนู้นแต่ถ้าใช้กาวร้อนมันอาจจะไม่อยู่ไงบางทีมันอาจจะต้องบางทีมันอาจจะต้องเจาะไง
สว่านเลยเหรอ คุณจะเจาะเอาเอาอะไรครับเนี่ย
เจาะแล้วก็ยึดน็อตไง
แหมคนนี้เป็นโพไซเมอร์จริงๆ
อะไรนะอัลไซเมอร์
<laughs> คุณคิดดูถ้าเราไม่ถ่ายคลิปอะงานขึ้นไหมอีกข้างนึงอะ
ขึ้นขึ้น
ดูเสียงดูเสียง
น่ะดูเสียง
ดูดูโทนดูโทนเสียงคืน
แล้วแบบเฮ้ยลำลำผมอยู่ไหน
ขึ้น
กูนึกว่าขายไปแล้ว
คุณยังดีนะวันนี้คุณได้มีโอกาสเห็นลำคุณ กูนี่ไม่รู้ลำกูอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย ผมอยากเห็นลำคุณคุณไปหยิบลำคุณมาดิ
กูไม่รู้อยู่ไหนซุกไว้ไหนไม่รู้
อยู่ใน อยู่ในห้องซ้อมดนตรี
เอออยู่ห้องซ้อมดนตรี
อ๋อ
มันเต็มเลยไม่มีที่วาง
คุณคุณลองดูดิกี่ลำเนี่ยเครื่องบินในเนี้ย
นี่ห้องชายโฉดนะครับเนี่ย
ไม่มีที่วางเอ้ยเปิดร้านนี่คือนั่งกินได้ใช่ไหมดนตรีไม่มีเล่น
ดนตรีไม่รู้ว่าแต่ดนตรีน่าจะยังหรอก
ผม ผมบอกเลยว่าถึงผับเปิดได้อะนั่งกินได้เขาก็ไม่กล้าจ้างวงหรอกตอนเนี้ย
เกิดจ้างมาแล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งให้กูปิดอีกแล้ว
วงแม่งก็คือร้านก็แบกค่าใช้จ่ายวงด้วยอ่าวงก็ต้องเข้าใจกันนะตอนเนี้ย
อืม
แล้วอย่างวันหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายค่านักดนตรีเท่าไหร่วะ
ชั่วโมงนี้
โอ้ถ้าร้านใหญ่อะหลาย
ไม่หรอก
เอาสมมติดนตรีสี่ชิ้นนะ
หมื่นนะ
คือถ้าคุณจ้างเป็นรายหัวนะถ้าคุณอยากได้วงที่มันโอเคหน่อยค่าตัวต่อคนเนี่ยเจ็ดแปดร้อยก็ต้องมี
อ่ะตีไปคนละแปดร้อย
ต่อคืน
อ่าแปดร้อย
สี่คนเท่าไหร่
แปดสี่สามสอง
สามพันสองนี่คือต้นทุนที่เขาต้องแบกรับทุกวันต่อหนึ่งวงนะ
ต่อหนึ่ง หนึ่งวง
ต่อหนึ่ง
บางร้านมีกี่วง
สองวง
สองวง
แล้วร้านใหญ่ๆอย่างร้านพวกแบบร้านที่เป็นแนวแบบคล้ายๆพวกปอกุ้งเผาหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะ
มีสามวงสี่วง อืมวาไรตี้วาไรตี้
อ่าคืนนึงแม่งมี
มีโชว์ด้วยมี
สองสามวงอ่ะ
แล้วก็มีแดนเซอร์ร้านมีอะไรร้านมี choreograph
แล้วมีแดนเซอร์แล้ว สมาชิกวงแม่งอย่างเยอะแต่พวกเนี้ยค่าตัวมันไม่เยอะมันได้แค่คนละ
ใช่
ไม่กี่ร้อย
สี่ห้าร้อยประมาณเนี้ยแต่สี่ห้าร้อยอ่ะไม่ใช่ว่าร้านเขาจ่ายแค่สี่ห้าร้อยแล้วคิดว่าถูกนะสี่ห้าร้อยนะกี่คนแล้วกี่
สามร้อย
อ่า
วง
อ่ะสิบคนแม่งก็ห้าพันเข้าไปละวันหนึ่งอ่ะ
และกี่ และกี่วง
อืม
จริงๆอ่ะร้านเขาดูวงตามเกรดแหละร้านที่เขาจ้างพันห้าก็มีแต่เราไปถึงเปล่า
ใช่
พวกนี้มันก็อย่างว่านะ
ผมก็ ใช่ใช่
เงินที่คุณจ่ายมันก็จะได้สิ่งที่คุณได้รับกลับมา
เนี่ยเหมือนลำเนี่ยแหละ
ใช่
ตอนที่ผมซื้อเท่าไหร่นะหมื่นสามห้าร้อย
ประมาณนั้น
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละหมื่นสิบเอ่ออะไรเงี้ย
สิบสองห้าร้อยสิบสามประมาณนี้เฮ้ยแต่เขาบอกมันมีตัวใหม่เข้ามาเป็นตัว deluxe อะ
นี่ไม่ไม่คม
มีอีกแล้วอ่ะ
ตัวนี้เลยแต่มันแค่เหมือนแบบมันได้เชงรถอะไรเงี้ยแต่มันเปลี่ยนดักมาให้นะเว้ยมันเป็นดักอลู
เราเปลี่ยนเองได้เนี่ยเพราะเห็น
ได
มัน้มีขายอยู่
แต่หมายถึงว่าอันนี้มันเป็นแบบมาจากโรงงานเลยอะไรเงี้ย
อืมการทวงลำอเวนเตนะครับก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ <laughs> นี่ถ้าผมไม่หยิบมาถ่ายคลิปคุณก็ไม่ทำให้ผมเห็นนะ
ทำ
อ่าฝากไว้เพราะอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเราเราไปเอาของฝรั่งมาแหละ
อ่า
เราเห็นมันทำได้เราก็เลยลองทำดูแล้วมันก็รีดสวยนะครับถ้าใครอยากลองทำก็ลองดูครับแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็
ลองรีดลองรีดดู
ส่งมา
ไม่ต้อง
<laughs> เอ้า
ส่งมา
ไม่ไม่รับงานเหรอ
ไม่
เออ
ช่างอะไรครับงานไม่ก็ไม่รับ
เดี๋ยวผมจะออกไปทวงเครื่องที่พี่แท็กด้วยเดี๋ยวเราไปหาพี่แท็กดีกว่าไปเที่ยวเที่ยวเล่นๆหน่อย
เหมือนมากเลย
เอาพ่นสีไปล่ะ
คุณกอดอะไรอ่ะ
พ่นสีไปล่ะ
ตัวเหี้ย เหมือนตัวเหี้ย
คุณจะพ่นสีหน่อยปะล่ะ
ไอ้นี่เขาจะไปพ่นลำมึงมึงก็จะไปให้พ่นลำกูอีก <laughs> ย้อนกลับมาอยู่นั่นแหละ พ่นมาละพ่นมาละพ่นมาละ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าลำนี้ไม่ทนกาวร้อนอ่ะคุณดูดิเป๊ะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เป๊ะนะคุณยกเลยยกเลย
เนี่ยเป๊ะเลยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเล็งเล็งดีๆก่อน
คุณกระดกคุณกระดก กระดกกระดกให้กระดกเอาซัดเลย
อ่า ต้องเล็งให้เป๊ะดิลำเพื่อนก็เหมือนลำผมมันรักเหมือนกันบอกเลย
ถ้าคุณติดผิดเนี่ยล้อแม่งเข้าไม่ได้เพราะมันเก็บล้อตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเชื่อผมดิ
ต้องตัดออกเลยนะ
ไปเราไปหาพี่แท็กดีกว่า
ไปไปไป
ไปบ้านเลยนะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอ
กลัวอะไร กลัวหลุดด้วย